สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการต่อสายไฟ มอเตอร์ปั๊มน้ำสามสายนะครับ แล้วก็ มันจะมีบอกในคลิปว่า สำหรับถ้าเรา ต่อสายไฟปั๊มน้ำสามสามสายผิดแล้วเราจะสลับสายเส้นไหนไปเส้นไหนจะให้มันหมุนถูกทางครับมีคำตอบในคลิปครับไปดูกันเลยครับ รับชมครับก่อนอย่าลืมก่อนรับชมก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับทีมงานช่างเล็กครับเพื่อจะเป็นกำลังใจที่อันดีเยี่ยมเลยครับสำหรับการทำคลิปต่อๆไปมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับไปครับไปดูกันครับ ต่อไปเป็นการต่อสายไฟปั๊มน้ำ สามสายนะครับอันนี้สามสายใช่ไหม สามสายถ้ามีสองรู สายดินรูเหนือ
สายนี่ วนกลับ ตัดต่อด้วย ตัดต่อด้วย pressure เฮ้ยสะพานไฟมันทำไว้แบบนี้หรือเปล่า
ใช่
ตัวนู้นอ่ะ
ไม่ไม่รู้ต้องไปถอดดู
เดี๋ยวให้ สามร้อยแปดสิบมันวิ่งหนึ่งสองสาม
มันเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิม
นี่ผมบอกให้ตัดข้างนี้ยาวๆไว้ ข้างนี้มันเลื่อนได้
ไม่เป็นไรช่างเขาทำได้อยู่แล้ว เขาคงมั่นใจเขาต้องทำนะ
เหมือนกันนี่ไง
จริงแล้วมันอันไหนก็ได้นะ
มันแค่ไปวนกับ
ฝั่งไหนก็ได้ ถึงกันปะ แก่แม่ง
หึ
อะไร
ขี้อะไรหล่น
เฮ้ย เออไอ้นี่เราต่อตามนี้มันใช่ไหมคราวที่แล้วเราสลับ
ต่อตามเดิม
เราสลับที่ตู้นี้หรือเปล่าวะ
สลับล่างพี่ว่าสายข้างล่างมาสลับ
ลองก่อนไหม
เมื่อกี้เห็นน้ำหยดก็เลยไม่ค่อยนี่
เออปิดก่อนก็ได้
ปิดก่อน
ปิดแล้วค่อยลองก็ได้
เพื่อความ สบายใจ ของปั๊มใหม่ สีเหลืองตัวนี้ อืมพออยู่
บอลดูใบพัดเลยนะถูกว่า
เอามือใหญ่ดิ
เปิดแล้วปิดนะจะเปิดยาว
มือใหญ่ดิ ทางขวา
ถูกไหม
ฮะ
โอเคผิดก็สลับกัน
เฮ้ยเมื่อกี้กูเปิดปั๊มที่ไหนวะ
ตอนนี้แหละ
ขวา
ตรงนี้อ่ะ
เออ
ใช่กับขวา
กูสลับนี่ก็ได้ นี่สลับนั่น แล้วแต่ หนึ่งสาม
หนึ่งสามห้า
หนึ่งไปสามมาหนึ่งไปสองได้ป่ะ
ไม่ได้
ทำไม
มองวนจากที่เดิม
ยังไงนะ
หนึ่งไปสองอ่ะ ตามสูตรเป็นแบบนี้
ถ้าหมุนกลับข้างให้หนึ่งไปสามเลย
ใช่หนึ่งกับศูนย์หนึ่งกับหนึ่ง
ถ้าหนึ่งถ้าหนึ่ง
หนึ่งกับสามสลับกันเลยถ้ามันกลับข้างอ่ะ
เออ ถ้าหนึ่งไปสองอ่ะ
ฮะ
ถ้าหนึ่งไปสองอ่ะ
ก็เหมือนเดิม
อ๋อ
มันยังเดินหนึ่งสอง ไม่ได้สาม
ดู
ถูกไหม
หมุนขวาใช่ไหม
เฮ้ยบอลไม่ดูอ่ะ
ถูกแล้วโอเคใส่น็อตต่อ ที่สลับเวอร์
ขาขาออกหน่อยวะ มันเข้าวะ
ข้างล่างหมุนเข้า
ล่างเข้าวะ
เออข้างบนนี้ออก
เอ้ยเดี๋ยวจะแก้ไง กันเข้าว่า
ขันเนี่ย